ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับ วิธีการซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ อันนี้ยี่ห้อ LG นะครับ ตัวนี้ โค้ดมันคือ PE นะครับกระพริบกระพริบกระพริบนะครับ วิธีการซ่อมตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันไม่สามารถตรวจจับ ตัวระดับน้ำในถังได้นะครับ สังเกตว่าน้ำไม่ลงเครื่องนะครับ ฝาปิดปกติแต่น้ำไม่ลงนะครับ น้ำไม่ลง นะครับ วิธีการนะครับให้เราเช็คตัว pressure ก่อนนะครับ ตัวที่วัดระดับน้ำในถังนะครับ pressure คือตัวไหนครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ pressure นะครับอันนี้สังเกตว่าเมื่อกี้ผมได้ตัดสายหัวมันออกไปแล้วครับ ความจริงแล้วเนี่ยปกติมันจะมี connector นะครับ เป็นแจ็คตัวนี้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากผมดูข้างในแล้วนะมันสกปรกแล้วก็ มันชื้นนะครับ มีน้ำชื้นอยู่ เลยทำให้ pressure ไม่สามารถตอบสนองการทำงานของเครื่องได้นะครับ ก็เลย ตัดสายแล้วก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ วิธีการต่อก็ต่อตามนี้เลยนะครับ ก็คือตัวสีขาวนี่นะครับ อยู่ตรงกลางก็ให้สีขาวอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนทางด้านสีส้มกับสีม่วงจะอยู่ด้านไหนก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง ต่อนะครับ โดยใช้หัวแรงนะครับ บักกีเข้าไปเลยนะครับ บักกีเข้าไปที่ต้นขั้วมันเลยนะครับ สาเหตุที่มันเกิดเพราะมันอาจจะเกิดจากความชื้นนะครับ ความชื้นแล้วก็อาจจะมีน้ำมีอะไรไปโดนที่ ในตัว connector มันนะครับ ในแจ็คข้างในนี้นะครับ แล้วก็ทำให้มัน สกปรกนะครับทำให้มัน error นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูนะครับ หลังจากที่ผมบักกีแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมหลังจากที่เมื่อกี้นะครับ ผมได้ต่อตัว pressure นะครับ โดยการเอาขั้วมันออกนะครับ แล้วก็บักกีสายลงไปเลยนะครับ อันนี้ยังเก็บงานไม่เรียบร้อยนะครับ นี่ test ทดลองเฉยๆนะครับ เห็นไหมครับ เครื่อง เริ่มหมุนนะครับ เริ่มหา ผ้าเริ่มชั่งน้ำหนักนะครับ เครื่องนี้น้ำจะเข้าเครื่องช้าหน่อยนะครับ เครื่อง LG รุ่นใหม่นะครับตัวนี้ อันนี้คืออาการเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเช็คตัวนี้แล้ว ถ้ามันยังไม่หายนะครับ ก็ให้แนะนำให้เปลี่ยนตัว pressure ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ 200 บาทนะครับ ร้านขายอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์น่าจะมีขายนะครับ ก็ถอดไปแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เอาตามรุ่นนี้เลยนะครับ อันนี้มันก็บอกว่า 53 นาทีนะครับ อันนี้คือไม่มีน้ำนะครับ ไม่มีน้ำในถังไม่ใช่ไม่มีน้ำไม่มีผ้านะครับ เห็นไหมครับ อันนี้น้ำลงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ น้ำลงนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เวลาในการซัก 53 นาทีนะครับ นี่นะครับแง้มนิดนึง น้ำลงนะครับ ก็เป็นอาการง่ายๆนะครับสำหรับ การซ่อมเครื่องซักผ้าอาการ PE นะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องซักผ้าที่บ้านเป็นนะครับ ก็ถ้ามี ผู้ชายนะครับ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันก็ อันตรายอยู่นะครับ ก่อนจะทำการซ่อมทุกครั้งนะครับ ให้ถอดปลั๊กนะครับ แล้วก็ให้ใส่รองเท้าทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันการ กระแสไฟฟ้านะครับ ดูดได้นะครับ เครื่องซักผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นเครื่องที่มีน้ำมีอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง คอยระมัดระวังนะครับในการซ่อมนะครับ แล้วก็วิเคราะห์อาการให้ดีนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาแล้วก็เสียเงินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอนะครับ การนำซ่อมเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ